ขบวน สองหกหนึ่ง นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่น เอ แอล เอส นะครับ พ่วงตู้บชสเขียวมาด้วยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว พ่วงมาทั้งหมด หก คันเลยครับ บชสเขียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ